มาทานกาแฟนะคะทานเฉยๆจะไม่ให้นะคะ ไม่ให้นะคะท่านผู้มีเกียรติ
นี่แบตหมด
ท่านผู้มีเกียรติ
ฝากหมาแป๊บนึงนะไม่น่าไปไหนแล้ว
ไม่ใช่หรอกอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่หรอก จะไปไหนได้นอกจากตามนอกจากตาม
มามานี่อยู่มาอยู่กับป้ากับลูกมา มามา
ไม่ได้กินหรอกนะเปิ้ล
เออนั่งคอยก่อนนะคอยนะ แต่ป้าไม่ให้หรอก คอยก่อนคอยก่อน คอยก่อนคอยก่อนสวัสดีด้วยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนว้ายอย่าไปมานี่มานี่มานี่ป้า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 
จะจะฉกหลังอยู่จะฉกหลังอยู่นี่ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เปอร์ไปแล้วไปรอแล้วหน้าประตูเขารอหน้าประตู
อืมมาเป้ก็อยู่นี่เป้อยู่นี่
เป้
หืม
เป้ เป้กินกาแฟไหม
เป้ก็ต้องกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของคนเป้เข้าใจป่ะ เดี๋ยวป้าให้ป้าให้ขนม จ่อยจ่อย เดี๋ยวป้าให้ขนม นะเข้าใจปะคะ เข้าใจไหมคะ ได้ไหมคะ
คอยเลยคอยเลย
พลอยเขาไม่กินของคนอยู่แล้ว
อืม
เก่งไม่มีน้ำลายไหลด้วยเห็นปะถ้าเป็นพาเพลินแล้วไหลแหมะแหมะแหมะ
ได้ป่ะ ดูไม่ค่อยเหนื่อยด้วย
อืม เอาป่ะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ <laughs> อยากกินแหละแต่ว่าไม่ไม่มีน้ำลายไหลด้วย มันกินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้ เดี๋ยวมาสเตอร์มาเดี๋ยวมาสเตอร์มาไปเอาแบตก่อน